รีวิวสั้นๆนะทุกคนตัวนี้เป็นที่ออเดอร์ที่ลูกค้าซื้อแล้วเนาะชุดเนี้ยมันเท่าไหร่นะมันหนักมากเลยเพื่อน ดู เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวนี้นะทุกคนอันนี้เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งแล้วเป็นชุดโต๊ะเด็กโต๊ะไม้ยางนะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันเขาเรียกว่าโต๊ะระดับประถมใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวแอดมินนั่งให้ดูก่อนว่ามันแข็งแรงมากเนาะเด็กอนุบาลอ่ะเวลาเตรียมเตรียมเขียนหนังสือเนาะทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยอนุบาลก็นั่งได้นะจนถึงประถมเลยแหละดูระดับความชิดเขาก็ไม่ได้แบบใหญ่ขนาดนั้นนะวิธีการแพ็คของเราเนี่ยชุดแบบนี้ใช่ไหมเนื่องมาจากว่าของเราจัดส่งมาเป็นแบบประกอบแล้วนะไม่ใช่ว่าแบบเป็นแผ่นไม้แล้วเพื่อนๆยิงยิงนะมันจะไม่ใช่แบบนั้นก็คือส่งแบบเป็นตัวเลยแล้วดูทุกคน ห่อ กว่าจะห่อกว่าจะแพ็คได้เนี่ยอันนี้คือเราก็ใส่ bubble กันกระแทกนะ แล้วก็กันกระแทกรอบนึงเราก็จะตรวจเช็คว่าของไม่มีตำหนิอะไรใดๆนะเพราะว่ากว่าจะห่อได้แต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันนะทุกคนดูสิ bubble น่าจะบดเป็นม้วนแล้วมั้งเนี่ยตรงนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จนะห่อห่อห่อแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย เห็นไหมทุกคน อันนี้คือเราเราอันนี้คือยังไม่เสร็จนะ เข้ากระดาษแล้วก็กระดาษอัดมุมอย่างนี้ โอ้โหได้เห็นไหมเห็นดูเนาะ หนักมากสิบห้ากิโลแล้วยังต้องยังต้องมาห่อไอ้นี่อยู่นะเนี่ย ห่อฟิล์ม ฟิล์มเป็นแบบไหนใช่ไหมห่อกันน้ำด้วยเดี๋ยวแอดมินเอาให้ดู นี่ นี่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จต้องห่อต้องห่อฟิล์มยืดไอ้นี่อีก กันอีกรอบนะแบบนี้แหละต้องกันน้ำอีกรอบนึงประมาณนี้ทุกคนดู กว่าจะห่อได้คิดว่ากำไรน่าจะหมดไปกับการแพ็คตัวนี้แล้วแหละ พิกัด ด้านล่าง